สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาพบกันในเช้าวันจันทร์ ในวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 1 เดือนกันยายน 2568 ครับ ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับเดือนกันยายนนะ ก็เป็นเดือนสุดท้ายนะครับของสำหรับปีงบประมาณ แล้วก็เป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสที่3นะไตรมาสที่3นะครับของปี เนี่ยนะครับเดือนสุดท้าย นะก็ถือว่าเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงที่ปลายฝนนะปลายฝนนะเดือนกันยาเนี่ย นะหลายที่หลายแห่งนะครับอาจจะรอฝนหลายที่หลายแห่งนี่ก็กลัวฝน <laughs> คนคำว่าฝนเนี่ยมันทำให้หลายคน ตื่นตระหนกนะมันทำให้หลายคนดีใจ นะก็แล้วแต่นะแล้วแต่ว่านะสถานที่ที่เราอยู่นะครับบริบทที่เราอยู่เป็นอย่างไร แต่ยังไงก็ตามนะครับเป็นเรื่องของธรรมชาตินะก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับ แม้ว่าท่านจะนะอยู่ที่ใดก็ตาม นะธรรมชาติก็คือธรรมชาตินะเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ นะมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตุย <laughs> การเดินทางของพวกเราแต่ละคนนะครับก็จะ หมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีใครได้เวลาเกินนะพวกเราทุกคนนะครับมนุษย์เราทุกคนได้เวลาเท่ากัน นะ1วันก็คือ24ชั่วโมงโดยสมมติมนุษย์เป็นคนสมมติขึ้นมา ว่า1วันเนี่ยมี24ชั่วโมง นะ1เดือนมี30วัน31วัน นะ1ปีมี12เดือน นะ1ปีมี365หรือ366วันแล้วแต่ <laughs> พวกเราได้เวลาเท่ากัน นะไม่มีใครได้เกินแต่ทำไม นะในที่เรามองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังนะ เราเดินผ่าน เราทำไมถึงเห็นคนที่ มีทั้งคนที่อยู่สุขสบายมีทั้งคนที่ยากแค้นแสนเข็ญ นะเพราะอะไรทั้งที่ได้อะไรมาเท่ากันหมดนะร่างกายมนุษย์มีใครได้เกิน32ส่วน นะ ธรรมชาติให้มาก็อวัยวะคนไทยคนเรานะไม่ว่าชนชาติไหน ถ้าจะให้ปกติก็คือ32อย่าง <laughs> มันมีเท่ากัน มันจะต่างกันที่ผิวพรรณต่างกันที่ความสูงความต่ำความดำความขาวใช่ไหม และอะไรครับที่สำคัญทำให้คนเรา สำเร็จและล้มเหลวทำให้คนเรามีความสุขและความทุกข์อะไรครับ สติปัญญา น่าสติปัญญาครับตัวสำคัญเลยสติปัญญา ถ้าหากว่าใครที่มีสติปัญญาดีกว่าเฉียบแหลมกว่า ก็จะมีโอกาสที่ประสบสำเร็จความสำเร็จมากกว่า ถ้าใครที่มีสติปัญญาที่ด้อยกว่าก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็น้อยกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นธรรมชาติครับที่เขาคัดกรองนะครับให้คนเราที่อยู่ด้วยกันถ้าหากว่ามัน โอ้คนเรามีสมองมีสติปัญญาเท่ากันหมดเนี่ย มันก็วุ่นวายเลยครับ <laughs> ก็วุ่นวาย ที่สติปัญญามันต่างระดับกันมันก็จะมีการที่เป็นผู้นำมีผู้ตามผู้ช่วยผู้นำผู้ช่วยผู้ตามแบบนี้นะมันเป็นบริบท ธรรมชาติจัดสรรไว้ ฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่กลุ่มไหนก็ตามนะกลุ่มที่ สำเร็จหรือว่ากลุ่มที่ล้มเหลวนะให้ยอมรับว่า นะเป็นเรื่องธรรมชาติแต่นะการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เสมอนะ วันนี้นะครับคุณอาจจะประสบความสำเร็จ หรือวันนี้คุณอาจจะประสบความล้มเหลว แต่ในอนาคตนาทีหน้าวันพรุ่งนี้หรือเดือนต่อไปมันไม่แน่ <laughs> ฉะนั้นอย่ายอมแพ้นะครับให้กำลังใจทุกคนนะโดยเฉพาะ FC น้องต้นข้าวทุกคนนะ FC น้องต้นข้าวไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับพ่อจ๋าแม่จ๋านะของน้องต้นข้าวนะ <laughs> หรือว่าพี่จ๋านะ ไม่ว่าจะท่านจะอยู่ภาคไหนนะ ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันออกตะวันตก หรืออยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศก็ตาม นะก็พวกเรานะครับขอให้พยายามตักตวงและเก็บเอาความสุขไว้ให้มาก เพราะอะไรครับ เพราะว่าชีวิตของเรามันไม่ยาวเลย นะเส้นทางชีวิตของคนเรามันไม่แน่นะครับว่ามันจะจบลงที่ไหน นะมันจะสั้นจะยาว นะมันไม่แน่ ฉะนั้น จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนี่ยเหมือนน้องต้นข้าวเขาทำจงใช้ความสามารถของตัวเองออกให้เต็มที่ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ค่อยทำ ไม่ต้องเสียดายที่วันนั้นทำไมไม่ทำ คือถ้าผ่านมาแล้วเนี่ยอย่าไปเสียดาย ไม่ว่าความสำเร็จหรือความล้มเหลวเห็นไหมน้องต้นข้าวเนี่ยเขาจะจดจำบทเรียนแต่เขาไม่ได้เสียดาย แล้วก็มองไปข้างหน้าและทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำให้ได้เต็มที่ ไม่ต้องผลัดวันประกันพรุ่ง FC น้องต้นข้าวต้องทำให้ได้ นะอย่ารอวันพรุ่งนี้จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันนี้เป็นวันที่หนึ่งพรุ่งนี้วันที่สองจงทำวันที่หนึ่งนี่แหละนะครับไม่ต้องรอวันที่สองค่อยทำนะน้องต้นข้าวเป็นตัวอย่างหลายอย่างนะเป็นเด็กที่เกิดขึ้นมาแล้วเด็กที่จุดประกายให้คนเรา หน้าหลายภาคส่วนหลายอาชีพหลายเพศหลายวัย นะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับทุกมุมโลกนะไหลรวมมาเป็นที่ อยู่ที่เขาเรียกว่าพุ่งเข้ามาในที่เดียวกัน น้องต้นข้าวเป็นจุดโฟกัสนะโฟกัสแห่งความสุขเป็นดาวฤกษ์ ดาวที่มีพลังมาก นะเพราะอะไรเพราะน้องต้นข้าวมีความสามารถมีสไตล์การร้องการแสดงออกในหลากหลายครับ น้องต้นข้าวมีเอกลักษณ์ก็คือร้องเพลงไทยก็ตามร้องเพลงสไตล์อะไรก็ตาม น้องเข้าถึงหมดเลยแปลกไหม แปลกนะครับปกตินะครับศิลปินนักร้องนะครับศิลปินนักร้องเนี่ยนักแสดงเนี่ย มันจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะอย่างเฉพาะด้าน นะ มันเหมือนกับสุนทรภู่นะครับที่เคยแต่งไว้นะ ที่บอกงาสินสมุทรสุดสาครนะ <laughs> ที่ฤาษีที่สอนนะครับสอนสุดสาคร สอนสินสมุทรว่าเนี่ยนะครับมนุษย์นี้ใช้ยากแท้อย่างถึง ขอให้รู้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลให้รู้อย่างเดียวแล้วก็เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล น้องต้นข้าวมีความสามารถมีพรสวรรค์ในการร้องเพลงน้องก็ใช้ความสามารถและพรสวรรค์พรแสวงในการร้องเพลง น้องเรียนรู้ มีเทคนิคน้องฝึกฝนใช้เทคนิคจนช่ำชอง น้องสามารถเข้าถึงจังหวะและทำนองเพลงได้โดยที่ หลายคนคาดไม่ถึงน้องมีเคล็ดลับถ้าจำได้น้องก็ใช้คำว่าอะไรเวลาซ้อม น้องใช้อะไรตัวอะไรที่สำหรับไล่โน้ต ใช้ฟอฟันกับสระอูฟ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 ู <laughs> และรู้ไหมว่า FC แต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยรอรุ้นว่า น้องต้นข้าวจะนำเพลงอะไรมาร้องให้พวกเราฟัง นะ หลายคนอยากจะฟังเพลงที่เป็นเพลงของพี่เป้าเพลงของพี่เป้า เพลงอะไรของพี่เป้านะแต้วจ๋าอย่างเงี้ยนะ เพลงอะไรอ่ะเอ้ยแต๋วจ๋าไม่ใช่ดิ <laughs> <laughs> รักคนชื่อเจี๊ยบอย่างเงี้ยนะ อยากให้น้องร้องนะ หรือว่ากลางดงควันปืนอย่างเนี้ย จดหมายจากแนวหน้าอย่างเงี้ยนะ น้องจะเข้าถึงไหม หรือว่าเพลงยอดรักสลักใจนะ สไตล์ของเพลงยอดรักสลักใจก็เสียงสูง ผมว่าน้องเล่นได้นะ เสรีรุ่งสว่างเรียกพี่ได้ไหมอย่างเงี้ยนะ นะก็อยากฟังนะ เดี๋ยวนี้น้องก็หยิบทั้งเพลงผู้ชายแล้วก็ศิลปินผู้ชายและศิลปินผู้หญิง เชื่อว่าน้องต้นข้าวร้องได้ทุกสไตล์ เพราะอะไรครับ เพราะว่าน้องสามารถร้องสไตล์ร้องนำเพลงของครูเพลงคนหนึ่ง ศรเพชร ศรสุพรรณมาร้องได้ รักมา 5 ปีอะ น้องยังเล่นได้เลย น้องยังร้องได้เลย ฉะนั้นเพลงอื่นๆ เราอยากฟังครับ อยากให้น้องหยิบเพลงของครูเพลงแต่ละเพลงแต่ละท่านนะ ที่เป็นศิลปินลูกทุ่งเก่าๆ นะ โอเคละ แม่พุ่มพวงดวงจันทร์ที่ไอดอลของน้องเนี่ยโอเค น้องร้องได้ทุกเพลงเลย แม่ผ่องศรีวรนุชนะ คัทลียามาเลศรี สุนารีราชสีมานะ น้องร้องได้หมดนะ เอาของผู้ชายมาบ้างนะ ชายเมืองสิงห์นะ รุ่งเพชร แหลมสิงห์ ไวพจน์เพชรสุพรรณนะ เก่าๆ อ่ะ เอามาร้องว่า โอ้ น่าจะโอเคเลยนะครับ ก็รอฟังนะ เชื่อว่าน้องต้นข้าวและทีมงานนะครับ โดยคุณครูและคุณย่านะครับ คุณครูนิวและคุณย่าคงจะเสาะแสวงหาเพลงมาเติมให้ FC ทุกคนได้มีความสุขได้แน่นอน อย่าลืมนะครับ วันที่ 5 นี้นะครับ Exclusive นะ คอนเสิร์ตพิเศษของน้องต้นข้าวนะ ถือว่าเป็นกลุ่มปิดครั้งที่ 2 วันที่ 5 นี้ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อบัตรนะ <laughs> ยังไม่ได้สนับสนุน ยังไม่ได้เข้าห้อง รีบซื้อซะนะ <laughs> เดี๋ยวห้องเต็มนะ ห้องเต็มมันจะไม่ทันนะ วันนี้วันที่ 1 แล้วนะ วันที่ 5 เราก็มาเต็มอิ่มกันนะครับ เรามาดูนะ คอนเสิร์ตเดี่ยวของน้องต้นข้าวอีกครั้งหนึ่งนะ แต่คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ เป็นคอนเสิร์ตที่มีการ โอ้โห ควบคุมนะ เรามาดูว่าสิ่งที่น้องนำเสนอและทีมงานนำเสนอเนี่ย มันจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนนะ การแต่งกาย ลุคในการแต่งกายเห็นแวบๆ แล้วล่ะนะ <laughs> โอ้โห ผมว่าวันที่ 5 นี่มันแน่นอนนะ ฉะนั้นก็เชิญชวนทุกคนนะครับ วันที่ 5 เราพบกันนะครับ ในบ้านของต้นข้าวสุปรียา Official นะ เราจะมีความสุขร่วมกันนะ ส่วนเรื่องอื่นๆ ก็ปล่อยไว้ให้เป็นธรรมชาติ ไม่ว่าการเมืองไม่ว่าชายแดน <laughs> ขอให้พวกเรามีความสุขกันแล้วกัน ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณทุกท่าน ถ้าหากว่าจะเมตตาปราณีสนับสนุนในด้านอื่นๆ นะครับ ไม่ว่าจะในไลฟ์สดหรือว่าในคลิป Super Thanks Super Chat Money Share นะ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ